เป็นพญานาคนะคะ
ตรงนี้ให้ชื่อว่าน้ำตกพญานาคนะคะ เมืองลับแล แดนสวรรค์นะคะ น้ำตกพญานาคนะคะ ยาวไกลเลยนะคะ สวยงามมาก
ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน เฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะ เฮ้ยเราอยากไปภูเขา เฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้ เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขา เออเราอยากไปดูดาวอ่ะ เออเราอยากไปดูดาว เออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอก เราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะ ไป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 เราจะไปไหนกันดี เฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุด เฮ้ยพายุมันเข้าแล้วเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขา ภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตก เราจะไปที่ไหนอ่ะ เราจะไปดูทะเลหมอก เราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ ก็คิดไม่ออก ก็ฝนมันตก ฝนมันตก ฉันก็คิดไม่ออก อยากจะไปที่ไหนนะ อยากจะไปที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหน ก็ยังคิดไม่ออก เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตก ฉันก็เลยคิดไม่ออก เธอคิดให้ที เราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ เราจะไปที่ไหนกันดีอะ ไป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 เที่ยวที่ไหนกันดีอะไปเที่ยวที่ไหนกัน ลองถามสิริสิสิริรู้หรือเปล่า ว่ามีที่ที่ไหนพอให้เราจะไปเที่ยวสิริสิริบอกว่าฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่าขับรถดู
ตรงนี้นะคะ แดนสวรรค์นะคะ ก็จะมีเทวดาเล่นน้ำอยู่นะคะ
ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน เฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะ เฮ้ยเราอยากไปภูเขา เฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้ เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขา เออเราอยากไปดูดาวอ่ะ เออเราอยากไปดูดาว เออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอก เราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะ ไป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 เราจะไปไหนกันดี เฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุด เฮ้ยพายุมันเข้าแล้วเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขา ภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตก เราจะไปที่ไหนอ่ะ เราจะไปดูทะเลหมอก เราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ ก็คิดไม่ออก ก็ฝนมันตก ฝนมันตก ฉันก็คิดไม่
ไปค่ะ ไปเดินสะพานด้านหลังกันนะคะ แล้วเราจะข้ามแม่น้ำนะคะ ข้ามไปดูต้นโคมไฟนะคะ จะมีต้นโคมไฟ3สีอยู่นะคะ เราจะเดินข้ามสะพานไปนะคะ น้องเก๋นะคะ อยากจะเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ เสื้อผ้าก็ไม่เอามานะคะ จะเล่นได้ไงอะคะ
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตกเราจะไปที่ไหนอ่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะก็คิดไม่ออกก็ฝนมันตกฝนมันตกฉันก็คิดไม่ออกอยากจะไปที่ไหนนะอยากจะไปที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังคิดไม่ออกเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกฉันก็เลยคิดไม่ออกเธอคิดให้ทีเราจะไปที่ไหน ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตกเราจะไปที่ไหนอ่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะก็คิดไม่ออกก็ฝนมันตกฝนมันตกฉันก็คิดไม่ออกอยากจะไปที่ไหนนะ
ไปค่ะ ไปข้ามสะพานลอยไปดูโคมไฟสามสีกัน จากจุดนี้นะคะถ่ายรูปลงไปนะคะจะสวยมากเลย
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตกเราจะไปที่ไหนอ่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะก็คิดไม่ออกก็ฝนมันตกฝนมันตกฉันก็คิดไม่ออกอยากจะไปที่ไหนนะอยากจะไปที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังคิดไม่ออกเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกฉันก็เลยคิดไม่ออกเธอคิดให้ทีเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ ไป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 เที่ยวที่ไหนกันดีอะไปเที่ยวที่ไหนกันลองถามสิริสิสิริรู้หรือเปล่า ว่ามีที่ที่ไหนพอให้เราจะไปเที่ยวสิริสิริบอกว่าฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่าขับรถระวังนะสิริบอกว่าฝนมันตกเธอรู้หรือเปล่าขับรถดีๆนะไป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 ก็อยากจะไปเที่ยวก็อยากจะไปเดินเล่นเซลฟี่ถ่ายรูปแต่ฝนมันตกแต่ฝนมันตกก็ยังไม่ได้ไปไหน
ประเทศไทยแลนด์ Amazing นะคะ ด้านหลังแล้วนะคะ เห็นไหมคะประเทศไทยแลนด์ Amazing ประเทศไทยแลนด์ Amazing Amazing Wonderful โอเค เราเดินไปดูต่อนะคะ จะเดินไปดู อะไรนะคะ ต้นโคมไฟ โคมไฟนะคะ นี่ค่ะ ชื่อมหัศจรรย์มากเลยนะคะ นี่ต้นนี้ก็เป็นโคมไฟ Amazing มากนะคะ สวยงามนะคะ ก็มี3ต้นนะคะ Thailand Amazing มี3ต้น ต้นทองนะคะ ต้นทอง โคมไฟต้นทอง Thailand Amazing นะคะ โอเค เราเดินกลับดีกว่านะคะ จะเดินกลับไปทางสะพานนะคะ วันนี้เราเดินมาถ่ายต้นโคมไฟ Thailand Amazing เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับแล้วนะคะ เย้เย้เย้เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าหมดที่ที่เราจะดูแล้วนะคะ โอเค เราจะพบกันคลิปหน้านะคะ PLP นะคะ KLIA นะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องดีๆมากมาย โอ้ยคนไม่มีมันสะเทือนใจนะเว้
คนไม่มีมันสะเทือนใจนะเว้ย
ย แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องดีๆมากมาย โอ้ยคนไม่มีมันสะเทือนใจนะเว้ย แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้ เรื่องดีๆมากมาย โอ้ยคนไม่มีมันสะเทือนใจนะเว้ย แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้
อยากมีโมเมนต์
โมเมนต์ดีๆทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แชร์กันจ้าเรื่องโน้นเรื่องนี้ มีโมเมนต์ถูกรางวัลที่หนึ่ง แชร์กันจ้าเรื่องนู้นเรื่องนี้
อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง
เรื่องดีๆมากมาย โอ้ยคนไม่มีมันสะเทือนใจนะเว้ย
งวดนี้กูจะเล่นอะไร งวดนี้กูจะเล่นอะไร จะไปที่วัดไหน จะไปที่ต้นโพ หรือที่แม่ตะเคียน หรือจะไปใต้น้ำหรือไปบนดิน หรือจะขุดหลุมเลขอะไรที่ว่าเจ๊งก็บอกกันมาทีเลขอะไรที่ว่าเจ๊งก็บอก